ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็น Ford Fiesta นะครับ เป็นรถปี 10 จดปี 11 นะครับผม เดี๋ยวเราดูรอบคันไง คันนี้รถเดิมนะครับ บางนะครับผม ตำหนิก็คือรถสีด้านนะครับผม ด้านเกือบทั้งคัน ไปอาบน้ำไปเลยนะครับผม แต่ไม่มีบุบนะครับ ดูรอบลำก่อนนะครับ สีแลกเกอร์หลุดนะครับผม ด้านนี้ไม่เป็นนะครับ มีฝาโปร่งหลังคาแล้วก็ด้านขวา ดูภายในห้องเครื่องนะครับ ครับ ภายในสวยนะครับผม เบาะไม่ขาดนะครับผม สภาพดีนะครับ รถวิ่งไมล์ประมาณ 200,000 190,000 กว่าๆมืดไปนิดนึงนะครับผม แสง ลองดูไมล์ครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรแตกนะครับผม ใช้งานได้ปกติหมด ครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ความร้อนปกตินะครับ เลขใหม่ กระจกไฟฟ้า4บานครับ ใช้ได้หมดนะครับผมลำโพงตรงนี้มีรูครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้ปิดเครื่องแล้วนะครับผม อันนี้เป็นภายในห้องเครื่องนะครับผม เครื่องเดินนิ่มมากเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม ความร้อนปกติ อันนี้ปิดเครื่องอยู่นะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับผม ภายในด้านท้ายนะครับผม รถไม่เคยเจาะติดแก๊สนะครับ ไม่มีการติดแก๊สมาก่อนนะครับผม ท้ายสวยครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ครับ ยางเป็นปี 20 นะครับผม ดอกเต็มนะครับผม ยางยังนิ่มใช้ได้นะครับ ดอกเต็ม
ความเป็นแบบสสสเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านศึกษาควบคู่ไปกับการสร้างความสุขความพร้อมตามแนวทางปรัชญามอนเตสซอรี่
ภายในแอร์เย็นนะครับผม
นอกจากนี้ทุกครอบครัวจะได้รับการประเมินจาก
ภาษีเป็น 67 นะครับ พฤศจิกายน ครับ Ford Fiesta นะครับผม ลองดูครับผม ขอบคุณครับ